สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเพิ่มเนาะ จากคราวที่แล้ว ที่ อ้อเหลาขาไปเนาะ จาก ห้าสิบแปด จะเหลือ ห้าสิบเจ็ด จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็หนึ่งสัปดาห์ที่ไม่ได้ทำเลย ออรอบขาก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เหมือนเดิมเนาะ เป็นการการันตีว่า อ่อเหลาแล้วเล็กแล้วเล็กเลยนะคะ ไม่กลับมาใหญ่ นี่ค่ะ จุดมาร์คคือ จุดปานที่ขานะคะ ค่ะ จากนั้นก็ถึงเวลาฉีดสเปรย์มิดเนาะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ ทำให้เจลสามารถลงซึมลงไปจับ ไขมันและเซลลูไลท์ออกมา ได้ดีขึ้น นะ อันนี้เจลเนาะบีบ ประมาณหนึ่งเหรียญสิบค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยก่อนเนาะ ก่อนเปิดเครื่อง เกลี่ยให้ทั่วเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม สตาร์ท เห็นไหมคะ จะมีเลขห้าขึ้น ก็คือในการทำแต่ละครั้ง เครื่องจะกำหนดให้ ห้า นาที แล้วเครื่องก็จะดับไปกันนะคะ ถ้าต้องการทำเพิ่มก็คือกดปุ่มซ้ำ เครื่องก็จะทำงาน อีก ห้า นาที ซึ่งวันนี้อ้อจะทำ สิบ นาทีนะคะ ก็ได้ค่ะ ก็ถูๆวนๆวนๆอย่างเงี้ยค่ะ เช่นเดิม ไม่เจ็บไม่จี๊ดใดๆทั้งสิ้น ส่วนมากแล้วจะเก็บเนื้อบริเวณนี้นะคะ เพราะว่า มันจะค่อนข้าง มีเซลลูไลท์เยอะ บางทีลูกค้าจะถามว่าคุณอ้อแสดงว่าคุณอ้อต้องเป๊ะมากแล้วสิ ยังนะคะ อ้อ ตอนนี้ที่เป๊ะแล้วคือหน้าท้อง ต้นขากับน่องเก็บไว้รีวิวให้ดูเป็นครั้งๆกันไปเลยดีกว่าว่าทำทุกครั้งมันลดลงทุกครั้งเนาะ บางคนบอกว่าทำกี่ครั้งจะเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถวัด ขนาดดูได้เลย ก่อนทำกับหลังทำ ว่ามันเห็นผลได้ในครั้งนั้นๆที่ทำเลย ยิ่งทำ ก็ยิ่งลดนะคะ ตามสโลแกนเลยเนาะ เครื่องสลายไขมันขั้นเทพ ยิ่งถูยิ่งเพรียว ยิ่งถ่ายยิ่งตัวบางลง confirm ค่ะ ค่ะ นี่ก็ วันนี้เดี๋ยวถูขาเสร็จแล้ววันนี้อ้อเลยถูเข่าไปด้วย เนี่ยสังเกตว่าเข่าข้างที่ไม่ถูนะคะ นี่ข้างที่ถู มันจะกระชับขึ้นเนาะ คือบางทีใส่กระโปรงสั้นแล้วมันทำให้ไม่สวย กระโปรงสั้นเกงขาสั้นอย่างเงี้ยค่ะ เข่ามันจะไม่ คือมันจะย่นย่นเยอะ ไม่สวย เดี๋ยววันนี้เลยถูเข่าไปด้วย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวให้เห็นกันชัดๆ เดี๋ยวพออ้อล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อ มาทำให้ดูว่า ถูด้วยมันต่างกัน จริงๆหรือเปล่า ค่ะ ก็คือจะเห็นว่าลดลงหนึ่งเซนเนาะ จากห้าสิบเจ็ดตอนนี้เหลืออยู่ที่ห้าสิบหกจุดมาคือ เอ่อ ปานนะคะ ก็คือ สิบ นาทีลดลงหนึ่งเซนเนาะ ค่ะ เรามาดูความแตกต่างของข้างที่ทำแล้วก็ไม่ทำสปานะคะ เห็นไหมคะ ความเรียบเนียนของ เนื้อ ขาด้านใน ตรงนี้จะเรียบเนียนมากกว่า เซลลูไลท์มันจะหายไปอะค่ะ ส่วนด้านเนี้ยเซลลูไลท์จะเห็นได้ชัดมาก ดูนะคะ ความกระชับด้านที่ไม่ได้ทำจะจะเนื้อเหลวอะค่ะ ส่วนด้านที่ทำนะคะ จะเห็นได้ เห็นไหมคะ มันจะกระชับขึ้น ส่วนตรงหัวเข่าที่ทำเนาะ ด้านนี้ เห็นไหมคะ จะเรียบเนียนกว่าด้านที่ไม่ทำชัดเจนมาก ค่ะ ก็คือ อย่างที่อ้อเคยบอกว่า เครื่องเดียวจะได้ทั้ง สลายไขมันแล้วก็กระชับสัดส่วนเลย